การจัดสวนที่ดี แบ่งโซนปลูก ปลูกพืชหลากหลาย ถั่วแหน่ ซ้ายข้างนั้นก็เป็นไผ่กิมจู บักอื้อบักแฟงบักแตงปลูกผัก อันนี้บักกอนะพุ่น ปลูกพืชหลากหลาย คือทางเลือกที่ดีเนาะ ทางเลือกที่ดีเราก็มีเงินหมุนใช้ทุกๆวัน สนับสนุนเด้อผู้ใดปลูกของ ครัวเรือน ปลูกของอยู่ของกินเนาะ ทุกคนมีสิทธิ์เลือก ทุกคนมีสิทธิ์ฝันเนาะ ก็ อันนี้ก็เป็น บักเขือนั่นน่ะ พื้นที่ใช้สอยประโยชน์ น้อยๆแต่ว่าเราเฮ็ดให้มันเกิดคุณค่า มันก็สิมีมีมูลค่าเพิ่มเนาะ ดูแลง่าย ดูแล บ่ต้องไป ดิ้นรนอิหยังกะด้อกะเดี้ยเนาะพี่น้อง อ่าเลยอยากถ่ายวิว การ ทำอาชีพ แบบเศรษฐกิจพอเพียง มาให้พี่ให้น้องเบิ่งพื้นที่ส่ำนี้ งานน้อยๆเราก็สามารถหมุนเงินได้ทุกวันเนาะ ถ้าได้ผลผลิตแล้วรายรายรับเราก็สิมีทุกมื้อ บ่ว่าจะ น้อยหลายเนาะพี่น้องก็คือ ขอให้มีความขยันความตั้งใจเนาะ ส่ำนี้ก็พอเพียงแล้วพี่น้องเอ้ยครอบครัวคนเรา มีอยู่มีกินครอบครัวได้อยู่ร่วมกัน ก็เป็นความสุขทางใจอีกชนิดหนึ่งเนาะ อือถึงเราสิบ่ร่ำรวยแต่ว่า อันนี้ ทฤษฎีนี้ ใช้ได้จริงใช้ได้ผลเนาะ เป็นจั่งใดก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ช่อง สุริยันหรือช่องคนเพจทั้งคนขายแตงก็ ขอฝากไว้นำเนาะพี่น้อง บ่ว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำเด้อพี่น้องเอ้ยฝากเป็นกำลังแรงใจ เพื่อสร้างสรรค์การทำคลิป บ่ว่าคลิปสั้นคลิปยาว ก็ขอเป็นกำลังใจทุกๆคนเช่นเดียวกันเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไลฟ์ เพียงส่ำนี้นะก่อน ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม มื้อนี้ฟ้าครึ้มครึ้มขอบคุณหลายๆนะครับ